คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์สาวชาวจีนมากมายนะคะจริงๆก็มีทั้งฝ่ายชายด้วยแหละออกมารีวิวการท่องเที่ยวในบ้านเราได้รับประสบการณ์แบบไหนอย่างไรบ้างแต่หลายคนค่ะสร้างภาพลักษณ์ทำคอนเทนต์ในเชิงที่ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวในบ้านเราอะนะคะอย่างล่าสุดมีคลิปหนึ่งกลายเป็นไวรัลเลยหญิงคนหนึ่งนะคะแต่งตัววับวับแวมแวมแล้วไปเดินกลางค่ำกลางคืนในซอยนานากรุงเทพเนี่ยแหละเธออ้างว่าคนในซอยเนี่ยอันตรายเรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไม่ดีค่ะ เรื่องนี้นะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะเพื่อที่จะหามุมมองทางกฎหมายว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันมีช่องทางอะไรในการจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้บ้างนะคะทนายรณรงค์บอกว่าการถ่ายคลิปและนำไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์เนี่ยทำให้บ้านเรามีภาพลักษณ์ที่เสียหายก็อาจจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่มาเที่ยวแล้วก็ควรจะต้องถูกดำเนินคดีทั้งความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จรวมไปถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยควรจะต้องเพิกถอนวีซ่าหญิงสาวชาวจีนรายนี้ไปเลยค่ะ
ประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณไปรีวิวหรอกนะครับผมบอกอย่างหนึ่งว่าการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ อนุหนึ่ง อันนี้นะครับถ้าไปสร้างข้อมูลเท็จแล้วทำให้นักท่องเที่ยวไม่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยสมควรต้องถูกดำเนินคดีตามพรบคอมครับโทษ ห้า ปีปรับ หนึ่งแสน ที่สำคัญนะครับมาโพสต์ทำให้ชื่อเสียงประเทศไทยเสียหายแบบนี้เนี่ยยอมไม่ได้ครับตำรวจต้องดำเนินคดีเพิกถอนวีซ่าไปเลยครับกฎหมายมีอำนาจตมมีก็ซัดไปเลยดีครับ ทำดีทำไปเถอะแต่ถ้าเกิดทำไม่ดีก็ต้องถูกดำเนินคดีครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง
เราย้อนไปที่ต้นเรื่องนะคะก็มาจากเมื่อวานค่ะเพจลุยจีนเนี่ยโพสต์คลิปสาวชาวจีนนะคะระบุว่าเป็นติ๊กต็อกเกอร์จีนทำคอนเทนต์ดิสเครดิตประเทศไทยบิดเบือนกล่าวหาว่าซอยนานาเนี่ยไม่ปลอดภัยแกล้งแต่งตัววาบหวิวนุ่งสั้นไปยืนริมทางในซอยนานาเวลากลางคืนเนื้อหาในคลิปเนี่ยเธอคนนี้พยายามจะบอกว่าซอยนานาเนี่ยอันตรายสำหรับผู้หญิงมีคนพร้อมจะฉุดผู้หญิงอยู่จำนวนมาก และตลอดทั้งคลิปก็มีการถ่ายภาพชาวต่างชาติที่เดินสวนเธอมานะคะแล้วก็บอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เดินอยู่เนี่ยไม่ใช่คนดีค่ะทางเพจยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าการกระทำของหญิงคนนี้เป็นการจงใจสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับประเทศไทยและชาวต่างชาติในคลิปด้วยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาพักโรงแรมแถวนั้นและเดินเล่นหรือกินข้าวกันตามปกติ แอดมินบอกว่าเพื่อนของแอดมินเนี่ยเป็นคนจีนส่งคลิปนี้มาให้แอดมินคนส่งคลิปมาเนี่ยเขายังไม่พอใจกับเรื่องราวนี้เลยเพราะเคยมาเที่ยวไทยเคยมากินข้าวที่ซอยนานาอยู่บ่อยๆก็บอกว่าคนในซอยนั้นน่ะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่หญิงคนนี้อ้าง ขณะที่เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะก็เพิ่งมีการแชร์ภาพนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมสวมใส่เครื่องแบบตำรวจไทยแล้วก็ระบุด้วยว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็กลายเป็นว่ากระทบต่อภาพลักษณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยในลักษณะดูหมิ่นนะคะ ขณะที่เมื่อวานคุณผู้ชมเพจ เรสเกานะคะก็ได้โพสต์คลิปคนแต่งกายคล้ายกับเป็นเจ้าหน้าที่สหเนี่ยค่ะยืนตั้งแถวตรงเลยนะคะต้อนรับชายเสื้อสีดำกำลังลงจากรถซึ่งในคลิปเนี่ยข้อความเป็นภาษาจีนค่ะแปลเป็นไทยว่าเป็นการเช่าเหมาเที่ยวในประเทศไทยพร้อมไกด์นำเที่ยวส่วนตัวแบบกำหนดเองทัวร์พัทยาแบบ one day trip รับส่งถึงสนามบินในกรุงเทพซึ่งคลิปนี้นะคะตรวจสอบแล้วคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีมหาดไทยเอ่อขออภัยรัฐมนตรีกลาโหมค่ะท่านบอกว่าสั่งตรวจสอบแล้วและพบว่ามันเป็นคลิปเก่าเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดเหตุการณ์ในคลิปค่ะ